สวัสดีค่ะ ผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่ใหญ่แอ๊กจะเป็นเกษตรกรเข้าสวนสักหน่อยนะคะ ก่อนจะเข้าสวนก็ แต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ อันดับแรกก็ต้องใส่ถุงมือถุงเท้าก่อนนะคะ ก่อนเข้าสวนใส่ถุงมือให้เรียบร้อย ต่อไปแม่ใหญ่แอ๊กก็จะใส่ถุงเท้าเนี่ย ถุงเท้าไม่เหมือนใครนะคะ เท่ๆหน่อยนะคะ เนี่ยมีข้างหนึ่งยาว เดี๋ยวสวมเข้าไปสักหน่อยนะคะ ก่อนเข้าสวน อีกข้างหนึ่งสั้น เสร็จแล้ว สวมถุงเท้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปเข้าสวนต่อเท่ไหม ถุงเท้ารองเท้าแม่ใหญ่แอ๊กนะคะ ไม่เหมือนใคร เกษตรกร แล้วก็ ตะกร้านะคะ เข้าสวน เดี๋ยววันนี้เข้าไปสวนจังหน่อยนะคะแม่ใหญ่แอ๊กจะไป เก็บผลไม้ในสวน มันจะมีต้นหมากมอนไข่อยู่ในนั้น ใกล้จะสุกแล้ว สี เหลืองๆเต็มที่แล้วนะคะ ก็จะเดินมา ในสวนเดินไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยมาถึงละ มาถึงบริเวณต้นหมากมอนไข่แม่ใหญ่แอ๊กแล้วนะคะ แล้วก็จะเก็บ หมากมอนไข่ของแม่ใหญ่แอ๊กเริ่ม เริ่มสุกแล้วนะคะ อันนี้เป็นชุด ที่ยังเหลือไม่เยอะเท่าไหร่เห็นไหมคะท่านผู้ชมคะ เนี่ยเหลืองเลย เนี่ย เดี๋ยวแม่ใหญ่แอ๊กจะพาเก็บ ได้ไม่เยอะหรอกค่ะแล้วจะเก็บเอาไปบ่ม
เดี๋ยวจะเก็บแบบนุ่มนอนุ่มนวลหน่อยนะคะ ไม่ได้เอามีดกรรไกรมาเนี่ยแอ๊กจะหมุนหมุนนุ่มนวลหน่อยนะ แบบนี้สูตรเก็บแบบนุ่มนวลนะคะ <laughs> หมุนเอาเลยค่ะ หมากมอนไข่ต้นนี้เป็นมาได้สามปีแล้วนะคะ ปลูกได้ห้าปีถึงได้เป็นลูก เพราะว่าเป็นต้นที่เพาะจากเม็ดนะคะ เนี่ยเอาผลเหลืองๆแบบนี้แหละ ไปบ่มให้มันสุกผ่านขั้นตอนการบ่มเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กินเนื้อมันเม็ดมันก็เอามาก้าเพาะไว้ แล้วก็เอามาปลูก
นี้บิดเอาเลยนะคะ เนี่ย ลูกเหลืองโตด้วย นะคะ บางลูกก็ยังไม่สุกนะคะเนี่ยยังเขียวๆอยู่ ลูกนี้มันสูงแม่ใหญ่แอ๊กใช้ไม้สอย ไม้สอยเอานะคะไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนสอย ไม่มีมือจับกล้อง หมากมอนไข่ต้นนี้กำลังจะออกดอกอย่างต่อเนื่องนะคะมดแดงก็เยอะด้วยเนี่ย เห็นไหมคะดอกกำลังบานก็มีดอกตูมๆเต็มหนึ่งนะคะจะเป็นดอกต่อเนื่องตลอดปีเลยนะคะ ดอกดกมากเลยนะคะ อ่าดูกิ่งนี้ก็ ออกดอก นะคะ ออกดอกเหมือนกัน เนี่ยออกดอกเหมือนกันนะคะ ดอกดกมากนะคะ ดอกกำลังจะบาน ต้นสูงมากนะคะ ดอกกับลูกจะเป็นกันตลอดทั้งปีเลยนะคะนี่ ลูกนี้ลูกนี้ยังเขียวเขียวอยู่นะคะลูกเนี้ย เอาไว้ให้เหลืองๆแก่จัดแล้วค่อยมาเก็บนะคะยังเหลือเยอะอยู่นะ เก็บผลไม้เสร็จแม่ใหญ่ก็มานั่งพักผ่อนนะคะตรงเนี้ย ด้านหลังนี่ก็จะเป็นโรงเห็ดเก่าเนอะ ตรงนี้เป็นต้นไม้ต้นมะม่วงกำลังออกดอกเลยนะคะ ดอกดกมากเลยนะคะอันเนี้ย ใส่ปุ๋ยปี ละสองครั้งต้นฝนกับปลายฝนนะคะ อันเนี้ย ก็ตามต้นไม้ต่างๆก็จะร่มรื่นนะคะ ทุกต้นจะมีต้นกล้วยไม้เต็มไปหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นพืชแขวน มีทั้งแขวนไว้แล้วก็ผูกติดกับ ต้นไม้ไปเลยนะคะแล้วก็มานั่งดื่มน้ำสักหน่อยนะคะ ชื่นใจค่ะ มะม่วงก็กำลังจะออกดอกนะคะ เต็มไปหมดเลย อันนี้ก็เป็นที่พักผ่อนอีกมุมหนึ่งของแม่ใหญ่แอ๊กนะคะ อันนี้ที่บ้านสวนเป็นเปลนอน ผูกตรงเตงเอาไว้ <laughs> เนี่ยมะม่วง มะม่วงติดผลลูกใหญ่แล้วนะคะดกด้วย เนี่ย หลายลูกอยู่ โน่นอีกลูกหนึ่ง โอ้ ถ้าปล่อยให้ติดหมดนี่ทั้งพวงเนี่ยไม่ค่อยโตหรอกค่ะจะได้เก็บออกอยู่ ลูกโตๆทั้งนั้นเลย มาทำที่นอนเล่นพักผ่อนสักหน่อยนะคะเดี๋ยวผูกเประหว่างต้นไม้ สองต้นผูกใส่ต้นมอนไข่กับต้นมะม่วงนะคะ นอนพักผ่อนจังหน่อย เป็นมุมที่สบายสบายไปอีกมุมหนึ่งค่ะ ใครชอบมุมนี้ก็มานะคะ ไอ้ยา มันถ่ายไม่ได้เลย
เดี๋ยวดูกล้องสักหน่อยนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรมันค้างๆอยู่นะคะ <laughs> นี่แหละชีวิตยูทูบเบอร์แบบแม่ใหญ่แอ
มาค่ะ ใครจะนอนพักผ่อนกับแม่ใหญ่แอก เออ นี่มานอนกลางวันที่สวนนะคะวันเนี้ย ใครจะนอนเป็นเพื่อนแม่ใหญ่แอกก็มา เด้อ
บรรยากาศสบายๆแบบง่ายๆนะคะ แม่ใหญ่แอ๊กไม่ชอบแบบเอ่อมันความที่มันเจริญมากๆก็ชอบแบบบ้านๆอยู่แบบนี้แหละ ชอบใช้ชีวิตง่ายๆนะกลางวันไม่มีอะไรเข้ามาวุ่นวายในหัวใจ อยู่แบบนี้อิสระ New Freedom ดีนะคะ ไม่ต้องไปกังวลอะไรมาก
เนี่ยมีกระต่ายมาเล่นด้วยอีกแล้วนะคะ ตัวเดิม ตัวนี้เป็นแม่ลูกอ่อนนะคะ มี มีกระต่ายมาเล่นกับแม่ใหญ่แอ๊กด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวจะให้ดู เห็นไหมคะท่านผู้ชมคะ มีกระต่ายมาเล่นกับแม่ใหญ่แอ๊กด้วย อันนี้เป็นความสุขใกล้ตัวนะคะ อยู่ตรงไหนก็มีสัตว์เลี้ยง ในสวนนี่มีกระต่ายเยอะเลยนะคะ พวกกระต่ายกลุ่มนี้กลายเป็น กระต่ายป่าของแม่ใหญ่แอ๊กแล้ว เพราะว่ามาอยู่ในสวนเนี่ย เขาจะเดินเยอะอยู่นะคะ แต่ว่ามุมนี้บังเอิญมานั่งเล่นตรงแอบออกมาอีกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ <laughs> พามาแอบส่องดูกระต่ายเข้าไปในรูนั่นน่ะนะคะ จะเข้าไปหลบอยู่ในโรงเห็ดนะคะ เห็นไหมคะท่านผู้ชมคะ เนี่ย เขาจะแอบออกมาจากรูนี้ที่เข้าที่ออกประจำ ออกมากินหญ้า นะคะ เขาจะอยู่แบบนี้ตลอดนะคะ ถ้าเข้ามาในสวนเนี่ยจะเห็นกระต่ายเต็มสวนไปหมดเลยค่ะ มีทุกมุม เป็นไงคะ เหมือน เหมือนคุ้นเคยกันไหมคะ วันนี้ พามาดูในสวนเลยนะคะ บางครั้งเขาก็จะเข้าไปเล่นในสวนของบ้านอยู่นะคะ ไปในบ้านเขาจะไปได้ทั่วบริเวณบ้านสวนนี่เลยนะคะ เพราะเราไม่ค่อยได้เลี้ยงแบบ ขังไว้นะคะ จะปล่อยตลอดนะคะ ตรงนี้รั้วรอบขอบชิดอยู่ได้สบายเลยนะคะ กำลังกินหญ้า หญ้าก็พอได้กินมีทั้งหญ้าแห้งแล้วก็ หญ้าที่ยังเป็นสดๆอยู่แล้วแต่เขาจะเลือกกินนะคะ กระต่ายพวกนี้แข็งแรงนะคะ เพราะเราไม่ได้ให้เขา เอ่ออยู่ในที่กักขังอย่างเดียว ปล่อยให้เขาได้เดินออกกำลังกายด้วย ก็แต่เขาจะเลือกกินนะคะ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องสุขภาพกระต่าย ตัวนั้นกินใหญ่เลย
เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกหน่อยนะคะ กระต่ายมาเล่นใกล้ๆ ถ่ายรูปไว้ให้ท่านผู้ชมดูสักหน่อยค่ะ
ออกมาจากสวนแล้ว แดดเริ่มร้อนแล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็มานั่งพักผ่อน วันนี้แม่ใหญ่แอ๊กขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆในยามว่างงานนะคะ อย่าปล่อยให้ตัวเองว่าง ถ้าตัวเองว่างแล้ว ความสุขมันจะน้อยลงนะคะ ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองมีความสุขเยอะมากขึ้นนะคะ ก็เลยหาอะไรทำนะคะ บริเวณรอบๆบ้านนะคะ บางครั้งงานนอกบ้านก็ออกไปนะคะ ไปสวนไปโน่นไปนี่นะคะ ก็ก็จะทำแบบนี้ในชีวิตประจำวันทุกวันนะคะ อันนี้เอามาฝากสำหรับท่านผู้ชมนะคะ แม่ใหญ่แอ๊กให้ดูแบบไลฟ์สไตล์ของแม่ใหญ่แอ๊กในบ้าน เพราะที่ผ่านมาหลายคนทักมาบอกว่า อยากเห็นความเป็น เอ่ออยู่ที่ง่ายๆของแม่ใหญ่แอ๊กนะคะ แบบไลฟ์สไตล์ของแม่ใหญ่แอ๊กก็เลยเอาภาพที่ใช้ชีวิตประจำวันมาให้ดูนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ แต่ละวันนะคะสำหรับแม่ใหญ่แอ๊กใครรักใครชอบก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามแม่ใหญ่แอ๊กด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ